FloraGLO Lutein ทำงานอย่างไร Lutein คือสารต้านอนุมูลอิสระที่พบได้ในสมอง ผิวหนัง และหลังดวงตา จะอยู่ภายในผิวหนังและดวงตาของเรา คอยช่วยดูดซับแสงสีน้ำเงินหรือ Blue Light ซึ่งเป็นคลื่นที่มีพลังงานสูง ทำงานร่วมกับสารต้านอนุมูลอิสระอีกชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าซีแซนทีน คอยปกป้องสมอง ผิวหนัง และดวงตา เนื่องจากร่างกายมนุษย์ไม่สามารถสังเคราะห์ Lutein ขึ้นได้เอง ร่างกายจึงต้องได้รับ Lutein จากการทานอาหาร หรือการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร โดยเราจะพบ Lutein ได้ในจำพวกผักใบเขียวและไข่ Lutein จะละลายในไขมัน เราจึงต้องรับประทาน Lutein ร่วมกับอาหารที่มีไขมัน เพื่อให้ร่างกายของเราสามารถดูดซึม Lutein ได้ เช่น อาหารที่มีเนย ชีส เนื้อสัตว์ หรือไขมันจากพืชผัก เมื่อเราทาน Lutein เข้าไปแล้ว Lutein จะถูกดูดซึมบริเวณลำไส้เล็ก จากนั้นจะถูกส่งผ่านไปยังกระแสเลือด เข้าสู่ตับ และส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย FloraGLO Lutein ประโยชน์ต่อดวงตา Lutein จะพบมากในบริเวณแมคูลาหรือจุดภาพชัดบริเวณกลางจอประสาทตา ซึ่งในบริเวณนี้จะมีซีแซนทีนอยู่ด้วย ทั้งคู่จะมีบทบาทสำคัญในการปกป้องดวงตา ซึ่งมีความสำคัญมากต่อสุขภาพของดวงตาและการมองเห็น ตัวอย่างเช่น การที่สายตาของเราต้องปรับการมองเห็นในทันที เมื่อต้องเจอกับความมืดและความสว่าง หรือเวลาที่เราขับรถตอนกลางคืน แล้วเจอแสงสะท้อน ส่งผลให้การขับรถลำบากขึ้น Lutein ยังช่วยให้เรามองเห็นภาพที่คมชัด เช่น การมองเห็นลูกกอล์ฟสีขาว ตัดกับท้องฟ้าสีคราม เราควรรับประทานอาหาร เช่น ผัก ผลไม้ และไข่ ที่สามารถให้ Lutein 10 มิลลิกรัม และซีแซนทีน 2 มิลลิกรัมต่อวัน หากร่างกายไม่ได้รับ Lutein ตามปริมาณที่แนะนำต่อวัน สามารถเลือก FloraGLO Lutein แทนได้ เพราะเป็น Lutein แบบเดียวกับที่พบในอาหาร การที่ประชากรผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งมีอายุขัยที่ยืนยาวยิ่งขึ้น ทำให้โอกาสในการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุ หรือ AMD มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมากกว่า 30% ใน 20 ปีข้างหน้า โรคจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุเป็นโรคที่จะทำให้สูญเสียการมองเห็นเฉพาะส่วนกลางของภาพ ผลวิจัยออกมารายงานว่า Lutein นั้นอาจช่วยได้ จนถึงปัจจุบันได้มีการศึกษาในเรื่องของอาหารเสริมบำรุงสายตา โดยสถาบันจักษุแห่งชาติสหรัฐอเมริกา มีรายงานการศึกษาจาก AREDS2 พบว่า Lutein และซีแซนทีนสามารถใช้แทนเบต้าแคโรทีนช่วยชะลอการเกิดโรค AMD ระยะเริ่มต้นก่อนที่จะลุกลามได้มากถึง 18% เมื่อเทียบกับสูตรดั้งเดิมของ AREDS AREDS2 ประกอบด้วยวิตามินซี 500 มิลลิกรัม วิตามิน E 400 IU ซิงค์ 80 มิลลิกรัม copper 2 มิลลิกรัม โดยใช้ Lutein ของ FloraGLO ซึ่งให้ Lutein 10 มิลลิกรัม และซีแซนทีน 2 มิลลิกรัม FloraGLO Lutein มีงานวิจัยในมนุษย์มากกว่า 80 ฉบับว่าเป็นแบรนด์ที่มีการศึกษามากที่สุด ให้ประโยชน์ต่อดวงตา สมอง และผิวหนังของเราตลอดชีวิต FloraGLO คือแบรนด์ที่ได้รับการศึกษาและวิจัยมากที่สุด มีงานวิจัยในคนที่ได้รับการตีพิมพ์มากกว่า 80 ฉบับ ปลอดภัยสำหรับเด็ก และผ่านการพิสูจน์ทางคลินิกมาแล้วว่าปลอดภัยสำหรับโภชนาการในเด็กทารก และป้องกันแสงสีฟ้า สำหรับข้อมูลเพิ่มเติม สามารถดูได้ที่ floraglow.com